มัดรวมแคลเซียมยี่ห้อไหนดีที่สุด จะมียี่ห้อไหนบ้าง ไปดูรีวิวกันได้เลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง แคลเซียมพัน เดอะเนเจอร์ ใน หนึ่ง ขวดบรรจุทั้งหมด สามสิบ เม็ด ใน หนึ่ง เม็ดจะมีแคลเซียมคาร์บอเนตถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมค่ะ อันดับที่สอง แคลเซียม plus คอลลาเจนเปปไทด์ The Nature ตัวนี้นะคะใน หนึ่ง ขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ เม็ด ใน หนึ่ง เม็ดจะประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต หกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม พร้อมกับคอลลาเจนเปปไทด์จากปลาอีก สองร้อย มิลลิกรัม และยังให้ soy protein อีก หนึ่ง มิลลิกรัมค่ะ อันดับที่สาม แคลเซียมแอลทรีโอเนต plus วิตามินดี นิวทรีออล ใน หนึ่ง ขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ซึ่งใน หนึ่ง แคปซูลของเขานะคะ จะให้แคลเซียมแอลทรีโอเนตถึง ห้าร้อย มิลลิกรัม พร้อมกับวิตามิน ดี สาม อีก หนึ่ง มิลลิกรัมค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่สี่ค่ะ แคลเซียม แมกนีเซียม วิตามินดี ฟาร์มาเทค ใน หนึ่ง ขวดบรรจุทั้งหมด สามสิบ เม็ด ซึ่งใน หนึ่ง เม็ดจะประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต หกร้อยสิบแปดจุดสอง มิลลิกรัม พร้อมกับแมกนีเซียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม และวิตามิน ดี สาม อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ ยู ค่ะ และอันดับสุดท้าย อันดับที่ห้า แคลเซียมแอลทรีโอเนต plus แมกนีเซียม วิตามินดี ซิงค์ ไบโอเธนทิค ใน หนึ่ง ขวดจะมีทั้งหมด สามสิบ เม็ด ซึ่งใน หนึ่ง เม็ดของเขานะคะ จะให้แคลเซียมแอลทรีโอเนตถึง แปดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าสอง มิลลิกรัม พร้อมกับแมกนีเซียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อย มิลลิกรัม และยังมีวิตามิน ดี สาม เก้าสิบสาม ไอ ยู พร้อมกับซิงค์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า มิลลิกรัมค่ะ แคลเซียมทั้ง ห้า อันดับที่ยูกะได้มารีวิวในวันนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหาแคลเซียมยี่ห้อไหนตัวไหนอยู่แล้วก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอรีวิวอาหารเสริมดีๆแบบนี้ที่ยูกะจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูในโอกาสหน้าอีกนะคะ สำหรับในวันนี้ยูกะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ